นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เนาะเจริญพรคุณผู้ชมว่าสิบ่เจริญพรแล้วล่ะคนเห็นหน้ากันซุมื้อ
<laughs> อยู่น้ำกันเบิดมือคือกันครับมือนี่
อยู่นำกันเบิดมื้อยังมาเจริญว่ามาตรการอยู่
<laughs> โอ้
ในหัวกระตื่น
ผมก็ ตื่นได้โดนเติบแล้วครับผมพอดี เพิ่งลงคลิปพิธีบวงสรวงให้ FC เพิ่นเบิ่งครับ
บอก พระอาจารย์ก็
ปวด หัวตึ๊บรถตากแดดข้าวเดียวนึงงึดคือกันครับตอนแรกว่าจะลงตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เมื่อย เมื่อยคือกันล่ะเนี่ยจะไปพักผ่อนเนี่ย
มานั่งเฮ็ดคลิปก๊อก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 อยู่นี่อยู่ บันไดนี่ หน้าประตูหลับ ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งบ่ายสาม
เห็นเอาคนคือเงียบแท้เขาไปพักผ่อนเงียบแท้เลยลูกมานอนน้ำลายหยดอยู่นี่ มันจะน้ำลายฟุ้มอยู่นี่เว้ยไปกันเนาะก็ไปชวนเราไปแล้วบ่เนาะว่าซั่นเนาะ
จักเป็นผู้ใดอันย่างขึ้นมา เห็นเขาเจ้าออกมาเคลียร์ไว้คนผู้ชมนอนตันทางตัวเดียวเห็นเขาเจ้าเอาตีนเคลียร์เคลียร์ปั๊บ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 เลยบ่ตื่นเสยเนาะอันพอรู้สึกจักหน่อยนี่แหละครับ
เมื่อยเมื่อย
<laughs> หลับแบบบ่ได้ ไอ้นี่เลยอยู่บ่อยู่ หลับไปเลยแปลกอีหลีครับแปลกอีหลี
มื้อแรกยังสิรับดี
มื้อแรกแห่งสิรับดีบ่ครับ โอ้แต่ว่ามื้อนี้ตอนเช้าฟ้าก็เปลี่ยนใจจักหน่อยอยู่ดิครับ
แม่นอยู่บัดสวยมาเอาแล้วบัดนี้โอ้ยจนได้หาเต็นท์มากางแล้วแรกว่าสิบ่เฮ็ดมีเต็นท์มีหยังเนาะ
แต่ว่าแดดก็บ่แห้งที่ครับเพราะว่ามีเมฆ ยังมีขี้ฝ้าอยู่
มาแห้งอยู่แล้วมานั่งตากอยู่บัดผู้บ่ได้นั่งตากจังซี่
แดดบ่แห้งแต่ว่าพอตากปุ๊บ ถึงกับปวดหัวเลย นะครับ แต่ว่าวันนี้พระอาจารย์ครับโอ้ย เลขธูป ที่จุดในพิธีในงานบวงสรวงไหม คือมาทางเดียวกันกับที่ปู่มาเขียนให้คักแน่คักแท้จนผมขนหัวลุกเนาะ
กับเลขยอดเงินเลย
แม่นเลขยอดดอกไม้สวรรค์
เนี่ยเราเป็นไง
<coughs> ยอดดอกไม้สวรรค์ เนาะที่เพิ่นเอามาปักกันนะ ตรงกันเป๊ะเลยไหม
สาม พระอาจารย์จุดธูป3ดอกเลย
ครับพระอาจารย์จุด3ดอกว่าเพื่อเป็นเสียงเนาะเสียง
ยังค่าย
เสียงค่าย
ลองดูบ่เคยเลยบ่เคยจะแค่ว่าเอากับนี่แหละแค่แรกนี่
พระอาจารย์บ่เคยจุดธูปจักเถื่อแนวทางที่เล่าสู่ฟังคือมีแต่ ความฝันเร็วแล้วก็เสียงกระซิบ ปู่มาให้ล้วนๆเลย บัดนี้ก็เลย เสียงท่ายจุดธูปลองเบิ่ง
จุด3ดอก
จุด3ดอก
จุดแต่ว่าดอกกลางบัดนี้บ่ใหม่
ดอกตรงกลางบ่ใหม่
แต่ว่าดอกซ้ายดอกขวาใหม่
ครับ
นะ
มานี่ ดอกธูปดอกแรก เลขออกมา871
70นี่คนเห็น70
ตอนแรกที่พระอาจารย์บอกว่า ธูปไหม้หมดแล้วคนมีโชคไปถ่ายรูปไว้แน่ครับเดี๋ยวเพื่อธูปแตก
อืม อืม
เดี๋ยว FC เพิ่นสิบ่เห็น
อืม
ญาติโยมเพิ่นสิบ่เห็นแม่นบ่ผมก็เลยไปถ่ายไว้ไปถ่ายรูปครับ
อืม
871อันนี้ก็คือดอกฝั่งซ้าย
อืม
ดอกตรงกลางไม่ไหม้
อืม
ดอกฝั่งขวา570
อืม แต่ว่าบัตรเบ็ดเสร็จแล้วตอนนึงบัตรสุดท้าย มันเป็น870กับ570
ครับเพราะว่าเลขหนึ่งล่วงคูออกล่วงออกเลขหนึ่งหายไปเหลือแต่8กับ7
อืมอืม อืม
แปลกคือกันครับผม
ซุ่มหนึ่งทายไว้อยู่ บัดนี้เรียกกันต้นยอดดอกไม้สวรรค์
ครับ
มันได้1,670
1,670ยอดดอกไม้สวรรค์มาตรงกับเลขธูปกับ
อืม อืม
ชีว่าตรงกับเลขธูปอย่างเดียวกับว่าแม่นนี่ครับอาจารย์เพราะว่า ตั้งแต่ตองวดที่ปูมาเขียนให้ที่อาจารย์เล่าสู่ฟังแม่นบ่
70กับ7
70 แต่ว่า
หรือ 78นั่นบ่
ครับ70หรือ78นี่ล่ะเพราะว่าเลขตัวที่2น่ะมันบ่ชัด
อืม
คล้ายๆกับจะไม่ขีดตรงกลางกับหรือจะบ่เป็นขีดแต่ว่าพอขึ้นรุ่นมาขึ้นต่อมาอีก
อืม
ที่ว่าปูมาเขียน เป็น78บาทนี้หรือว่าเพิ่นจะบังหรือจังได
จักบ่ฮู้จักเลยอันนี้
พิจารณาเอาบ่ครับอาจารย์
อืม เลขธูปบวก เลข ยอดนั่น ดอกไม้สวรรค์น่ะบวก
ครับดอกไม้สวรรค์บ่เขียนไว้ก็ได้ครับมันพอบ่มีหม่องเขียนแล้ว
บ่บวกกันไปเลย
ถูกเดี๋ยวนะผมสิเขียน 3 ตัวที่8 8เป็นเลขธูปเป็นเลข3ตัวไหมครับ8 7 871ก่อน
เลขธูปบวก มันไปเขียนหลายตัวมันก็หลายตัวตัว เนาะ มันคือสิหลายตัวแท้
เอ้ย871หรือ781ล่ะ
เจ็ดอยู่กลางนั่นล่ะ
7อยู่กลางเนาะครับเนาะ แล้วก็อันที่2คือ
570
570เดี๋ยวให้ สรุปให้ FC เพิ่นฟังครับสิได้ เอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์ นะครับ นี่คือ เลขธูป2อันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเลขหนึ่งหายไปที่ครับ
เป็น870เหมือนเพิ่นเห็นมันเป็นเพิ่นเห็นเป็น870เหมือน
ครับ ญาติโยมเพิ่นเห็นเป็น870มันบ่ครับเอานี่อันนี้คือเหตุการณ์ระหว่างนั้น
จังว่าเพิ่นว่ามันคือตรงกัน <coughs> 3อย่างเป็นตัว
ครับ เลขหนึ่งหายไปนะครับคือตอนแรกออกมาเนี่ยมีเลขหนึ่งแต่ว่า <coughs> ท้ายที่สุดแล้วเลขหนึ่งล่วงหายไปเหลือแค่8กับ7ญาติโยมมันเห็นเป็น870มานี่ดอกที่2เป็น570
เพราะเรากลางมาใหม่ใจสามดอก
ครับ ทับทูบดอกกลางบ่ใหม่ นะครับทูบดอกกลางบ่ใหม่ นี่ครับเป็น570มานี่ ตอนแรก <coughs> ที่ปูมาเขียนเนี่ย70หรือ78ยังบ่ชัวร์นะครับอันนั้นคืออันนี้ตัวเลขความฝันซึ่งก็มาตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมเขียนวงเล็บให้จักหน่อย นี่เป็นสี่บ่ครับ
อืม
นี่ครับ คือความฝันที่ปูเพิ่นมาเขียนใส่ดินให้เนาะครับเนาะ198หรือว่า798นี่ล่ะ1กับ7นี่บ่ค่อยชัดปานใด <coughs> บาดนี้มีเลข2ตัวอีก เพิ่นเขียนลักษณะจังซี่เลข0เลข0เรามีขีดกลางลักษณะนี้บ่ครับอาจารย์ขึ้นแรกที่เห็นเขียนใส่ดิน
มันเขียนในขี้ดิน
นะครับก็เลยพระอาจารย์ก็เลยบ่แน่ใจนะครับ
เบิ่งที่แรกมันเป็น78บัดนี้พอมันลมพัดที่เดียวไปมันก็เป็น70จังซี่นะ
ครับ บัดนี้คืนที่2จังค่อยมาเห็น78ใหม่ ก็เลยเขียนแต่78ไว้ให้ นะครับนี่คือที่ได้เล่าสู่
70 เบา
FC เพิ่นฟังอยู่ นะครับบัดนี้ ก็เลยมาเขียนให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่า เลขธูปจุดออกมาเชียงไทยครับมีแต่70ดอกแรกนี่เป็น871แต่ว่าเลขหนึ่งบ่อยู่ครับเลขหนึ่งล่วงหาย ญาติโยมมันเห็นเป็น870เอ้า ก็เลยสงสัยหรือว่าจะเป็นตัวที่นี่ที่ว่าบ่อยชัด นะครับอันนี้คือเล่าสู่ฟังนะครับจังไรกะ ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับโศกไผหมานมั่น <coughs> แล้ววันนี้ครับพระอาจารย์ผมแววๆพระอาจารย์เว้าเรื่องเลขชอบพิเศษ
โน่ไปจะไปเขียนว่ามันหลาย จะได้ก็พิเศษกันนั่นเอง
297บอดี้ครับผมได้ยินพระอาจารย์เว้าในงาน เว้ารอบเดียวครับ ฟังนะจะพูดรอบเดียว909 927พะนะ
แต่ตอนนั้นเราไม่ต้องไปเขียนลงหรอก
ไม่ต้องเขียนลงกันบ่ครับ
มา
บัดนี้ คือว่าตัวนี้เป็นปูตาปะขาวมาเขียนให้
ก็ที่หูจัก
<coughs> แต่ว่าพระอาจารย์บ่เล่า แต่ว่าผมแววๆเดี๋ยวนี้บัดนี้ได้ยินแล้วบัดนี้พระอาจารย์สิได้เล่าเด้อบัดนี้เพราะว่าถ้าเขาหูคนมีโชคแล้วจังได๋ก็ถ้าบ่ชัดเจนบ่กระจ่างนี่มันสิตะงิดตะงิดตะงิดจังไดบุครับ
โอ้ยอันนั้นเลขสอบพิเศษจะไปถามถอน
เนี่ย
ก็ต้องเบ้าดอกเอาแต่เลขนี่แหละมันก็
บ่ต้องเว้าบ่ครับ คือว่าปูตาปะขาวเขียนต้องหกโตพุ่น
ก็สร้างถอน มันก็สิบนั่นน่ะที่ ทำนี่ล่ะสิไปยังหลายก็เราก็ได้แท้ หลาย
มันสิหลายบ่ครับ เอากระสันก็บ่เป็นหยัง
ก็ตามหลักกันเจ้าเลขปู อยู่นี่เนาะ
ครับ
กับเลข ตาอยู่นี่เนาะ
เลขตาปะขาวกับเลขปูพุ่ม
บ่ต้องเอาเลขอันอื่นนะ
ครับ
เพราะว่าที่เน้นๆที่แบบว่าเน้นๆพระอาจารย์ที่ไม่เน้นอยู่แค่นั้น มันจะมีแต่กับเลขแล้วก็10หูนะมันจะมีเท่านั้น แต่ว่ามันจะไปเขียนหลายตัวมันหลายตัวมันหลายมันหลายโพดนี่
กระสันวงบ่สันครับอาจารย์ครับ
มันสิเป็นอันเลขกระซิบนี่คือ0 48
เลขกระซิบคือ48ก็คือตัวนี้ครับ ล่าง48นี่ครับ
เลขปูปากกามาเขียนให้เมื่อ งานจังบอกอีก3ตัว
เมื่องานจังบอกอีก3ตัว
คือ909 297นั่นแหละ
909297นี่คือเป็นเลขที่ปูตาปะขาวมาเขียนให้ที่พระอาจารย์ลงไว้ให้ว่าเลขชอบพิเศษเนี่ยครับโอ้
แล้วก็เลข ปูพุ่มแล้วก็ตัวแรกนะ
เลขปูพุ่มคือชุดนี้ เลขชอบพิเศษเป็นเลขตาปะขาวแต่ว่าเพิ่นเขียนให้นี่คือเพิ่นเขียนให้6ตัวเพิ่นบ่ได้เขียนให้แค่3ตัวเพิ่นบอกว่า297นี่บอกก่อนได้แต่ว่าอีก3ตัวค่อยบอกมืองาน แต่ว่า909นี่จะอยู่ทั้งหน้ามันบ่ครับ ติดกันบ่ครับ
นะ
909กับ297นี่ติดกันบ่ครับ
อันนั้นนี่มันติดกันก็แล้วแต่จะพิจารณาเอา
มันติดกัน
ถ้าพระอาจารย์เบาในงานมันบ่ติด
อ๋อ909โอ้สิเขียนดีบ่เนาะ
ไม่ได้ไปเขียนตอนแต่เขียนธรรมดา
มันสิเขียนเป็นเลข6ตัว909297ลงนี่บ่ครับ ได้บ่ครับอาจารย์
มันหลายนึกว่าเอาง่ายๆคือถ้าจะเขียนนั่น ตัวนั้นน่ะก็คือ มันจะเป็นแค่ด้วยหาคู่ที่บอกที่เน้นๆอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ5หาคู่บ่ครับ
มันจะมีอัน
เอาเดี๋ยวผมสิวงครับสัน
มันจะมี48
มี48วงแล้วครับ มี198นี่บ่ครับมี198
แล้วก็78
78
แล้วก็เลข นั่นน่ะเลขกัน
70นี่บ่ครับ
70นี่พระอาจารย์บอกแต่ที่แรกแล้ว
อ๋อบ่เอาแต่ที่แรกแล้วเนาะ
แล้วก็297
แล้วก็297เอา4อันบ่ครับ
แต่909มันคือตัวยาว
อ๋อ แต่909บ่เขียน909บ่เขียนเนาะครับเนาะ
บ่คำนี้แหละ อันนี้เพิ่นได้หรอก อันนี้มันเลขกันทูก
นะครับโดยปกติแล้ว พระอาจารย์จะบ่ได้เน้นเลขธูป นะครับ พระอาจารย์ให้ไปนี่ส่วนมากบ่เป็นส่วนมากหรอกครับ <coughs> ก็จะมีเฉพาะที่ปู
ไม่มีเลขทูปเกียน
บ่มีเลขธูปจักเทื่อ
มันก็นี่ครั้งแรกที่
ครับ
เฮ็ด
มานี่ก็ สรุปเลยคืออันนี้คือเป็นเลขปูพุ่ม นะครับเป็นเลขปูพุ่มครับเพิ่นมาเขียนให้ลักษณะจังซี่ครับ มานี่ เลขปูตะปะขาวนะครับถ้า6ตัวมันจะเป็น909297นั่นคือเป็นเลข6ตัวครับ แล้วก็เพิ่นมากระซิบว่าล่าง48
สำนั่นล่ะ
มีเท่านี้ครับ
ดังนั้นคนมีโชคคนไปเขียนมาเต็มมาหมดแล้วกัน ที่เหลือเนี่ยคนมีโชค
<laughs> เอาจังใดก็คือที่ต้องแบบ บุญไผบุญมั่น
ก็นั่นแหละ
นะครับอาจารย์เนาะเพราะว่ามันก็หลายโตอยู่รอบนี้เพราะว่าปูตะปะขาวปูตะปะขาวนี่ คือว่างวดที่860เลขชอบส่วนตัวกับเป็นปูตะปะขาวมาให้ พระอาจารย์บ่ยอมเปิดปากจ้าฮักเถื่อมาหูเพิ่งจะรู้มื้อนี้ว่า860เนี่ยที่ออก06นั่นเป็นเลขที่ปูตะปะขาวมาให้ไว้ นะครับแล้ว งวดที่ผ่านมา คืนสุดท้ายก่อนหวยออกปูตะปะขาวมาให้685ครับไปออกล่าง65
บ่เขียนบ่เอิ้นบ่ทาย
บ่ได้ลงให้นะครับแต่ว่าเลขที่ปูพุ่มให้คือ9กุ้งเน่าก็คือตรงๆเลยเข่าบนนะครับเลขปูพุ่มใหญ่ เข่าบนเลขปูตะปะขาวเข่าล่างให้ว่ามาทั้งสองปูเลย งวดที่ผ่านมานี่ นะครับมานี่มาพิจารณางวดนี้ครับว่าสิเป็นจังไดนะครับอันนี้เป็นของปูพุ่ม นะครับนี่เป็นของปูตะปะขาว นะครับ สองส่วนนะครับแล้วอาจารย์เนาะลองเบิ่งว่าจะมาทั้งบนทั้งล่างบองวดนี้หรือจะมาบนหรือจะมาล่างหรือจะบ่มาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้แล้วแต่
เป็นได้
บุญบารมี
แค่ความฝัน
ครับเป็นแค่ความฝันแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับปู่มันสิโพสิพายบ่หั่นล่ะ
อืม
เอา
เท่านั้นล่ะ
ชัดเจนครับชัดเจน
เพราะว่านางฟ้า คนมีโชคไปแล้ว
อีนางฟ้าว่าเพิ่นไปแล้ววันบ่ครับ
แต่คนตะกี้คนมาเกี่ยวกับใครอย่างเดียวเนาะ
อุ้ยพระอาจารย์แปลกเนาะปกติถ้ามีงานจังสี่พี่นางฟ้าจะมาดิครับ
อืม มัน
มานี่บ่มาเลย
มาพางมาเบิ่งกันล่ะ
<laughs> พี่นางฟ้าบ่มาเลยครับเป็นการเป็นงานแปลกมากๆเลย นะครับ เอา กะสิถือว่าชัดเจนแล้วล่ะบาดนี้ถือว่าอาจจะเป็นบทสรุปแล้วล่ะจังไดกะพุ่นละบาดนี้
บ่หมดแล้วล่ะก็สิบ่มีอีกติ
โอ้ กะบ่แน่ครับปู่อาจสิมา หมุนให้เป็นตัวตรงๆก็ได้จังซี่นะครับเพื่อมีความเคลื่อนไหวเนาะ เพราะว่า
ก็สิมีได้หั่นล่ะที่กันสิแม่น
ครับ
คันสิมีบุญวาสนาพาในนำกัน
อะไรเฮ็ดได้สร้างนำกันได้ร่วมบุญกัน
ต่อไปพระอาจารย์เว้าคำใดสิบ่ให้คนมีโชคตีไปดอกเจ้าโตเท่านั้นดอก เพราะมันหลาย
ครับผม
FC ก็เลยงงแบบว่าเลขอาจารย์ไข่คือหลายตัวแต่ซุมื้อนี้
ครับ
เลขอาจารย์ไข่คือว่ามี5ตัวของคนมีโชคไป3
<laughs>
โชคตีไป3
โอ้ยก็ตีความฝันเนาะครับเนาะ พระอาจารย์บ่ตีคนไม่โชคก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ก็บ่ได้ว่าหรอก
นะครับก็ต้องตีครับผม ตีความฝันเนาะครับ
มันก็เว้าฟังแต่เพิ่นมาเขียนเป็นตัวให้ติก็สิบอกเป็นตัวคันเพิ่นมาเว้าแต่เพิ่นบ่นั่นให้ก็คือจัง เพิ่นยังกุ้งเน่ามาให้ติเอาว่าอาจารย์ก็บ่ได้ตีว่าเป็นตัวใดนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าอาจารย์เพิ่นยังกุ้งเน่ามาให้ก็เท่านั้นแหละก็จบ
ครับ
ถ้าเพิ่นเขียนเป็นตัว เพิ่นเขียนตัวเลขให้บ่แดงๆเห็นบ่
ครับ
ก็สิบอกตามนั้นโลด
ครับ
ถ้าเพิ่นมาให้ปริศนาก็สิบอกเป็นปริศนาก็สิว่าเพิ่นเว้าเพิ่นเว้า
ครับ
กันเป็นโตก็เป็นโตคือกันนั่นแหละ
ครับ ก็แล้วแต่ว่าปู่จะให้แบบไหน
บ่แม่นว่าเพิ่นให้เป็นตัวแล้วมาเว้าเป็นปริศนาบ่แม่นบ่มีจักเที่ย
ครับ ครับ เอาโอเคครับผมก็จะบัดนี้ก็ สิกลับดีครับบัดนี้ครับพระอาจารย์ครับ
เอากรรมตัวว่าสิไปธุระไปธุระจักเบิดก่อน
<laughs> ครับ ครับผมรบกวนพระอาจารย์สามีครับผมสาธุ
เอาสาธุสาธุ
สาธุนมัสการครับ